You're listening to The Standard Podcast, the eye opening experience for your ears.
The Power Game กับผมสรกล อดุลยานนท์คุยการเมืองเป็นเรื่องสนุก
คุณผู้ฟังครับ ผมเคนนครินทร์บรรณาธิการบริหารสำนักข่าว The Standard วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้ วันเลือกตั้งครั้งประวัติศาสตร์ของประเทศไทย The Standard ครับ ชวนคุณติดตามการนับคะแนนการเลือกตั้งแบบสดๆนะครับ ในแคมเปญของเราครับ The Standard Election อ่านเกมสดผลเลือกตั้งครับ ครั้งแรกในประเทศไทยเลยนะครับ ที่คุณสามารถตรวจผลคะแนนการเลือกตั้งได้ด้วยตัวเองนะครับ เฉพาะพรรคที่คุณชื่นชอบ หรือพรรคที่คุณสนใจก็ได้ไม่ว่าจะเป็นพรรคไหน หรือคุณจะตรวจคะแนนเป็นแบบรายเขตที่คุณอยู่ที่สำคัญครับ คุณจะได้เห็นความเป็นไปได้ของหน้าตารัฐบาลใหม่แบบเรียลไทม์เลยครับ หากอยากตรวจผลคะแนนเหล่านี้ครับ ง่ายมากเลยครับ เข้าไปที่เว็บไซต์ครับ election dot the standard dot co สะกดตรงตัวทั้งหมดนะครับ นอกจากนี้ครับ นอกจากคุณจะตรวจผลคะแนนได้ด้วยตัวเองแล้ว เรายังมีการรายงานสดครับจากนักข่าวในพื้นที่ พร้อมด้วยบทวิเคราะห์ครับจากผู้เชี่ยวชาญ นั่นก็คือพี่ตุ้ม สรกล อดุลยานนท์ครับ แห่ง Podcast THE POWER GAME ดำเนินรายการโดยคุณตะพิภู พุ่มแก้วกล้าครับ ติดตามชมสดพร้อมกันทั่วโลกนะครับ ทางทุกโซเชียลมีเดียของ The Standard และ ไลน์ Today วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้นะครับ ทั้งวันครับ ก่อนเข้าคูหาหรือหลังเข้าคูหาแล้ว ติดตาม The Standard Election อ่านเกมสดผลเลือกตั้ง
สวัสดีครับผมสรกล อดุลยานนท์
สวัสดีครับ ผมออฟพลวุฒิสงสกุล content creator การเมือง The Standard ครับ สวัสดีพี่ตุ้ม สวัสดีคุณผู้ฟังนะครับ
ครับ
พี่ตุ้มครับ สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมา
อา
การเลือกตั้งล่วงหน้าที่เขาว่ากันว่าคึกคักที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์
โอ้โฮ ใช่
คนออกมาใช้สิทธิ์ลงคะแนน ถ้าเป็นสถิติเกือบ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
ถ้าเป็นภาพข่าวที่เห็นคนต่อคิว ล้นหน่วยเลือกตั้ง กางร่มกันรอ ในโซเชียลมีเดียมีการแชร์ คนวิ่ง The Standard เองก็ไปลงพื้นที่ <laughs> ช่างภาพเราถ่ายภาพ
ผมชอบมากเลย
ห้าโมงเย็น วันนั้นวางแผนว่ากะจะไปแค่ถ่ายภาพหีบลงคะแนนและเข็มนาฬิกาที่
เออ
ห้าโมงเย็น
เออๆๆๆครับ
แบบว่าเป็นประวัติศาสตร์ครั้งแรกที่เราปิดหีบ สิบเจ็ดนาฬิกา
อา
ไม่คาดคิดเลยครับว่ามีคนวิ่ง
เออเป็นยังไงครับภาพที่ผมเห็นแต่ภาพว่าผมผมงงมากคือมันเหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ในชีวิตอะ
คือ ครับ
ที่ต้องวิ่งเข้าเส้นชัยให้ได้อะไรเงี้ย
ฮะ ซึ่งช่างภาพผมประสบการณ์ถ่ายภาพมา สามสิบเจ็ด ปี บอกว่าก็ไม่คาดคิดเหมือนกันฮะ <laughs> ว่าจะได้เห็นคนวิ่งใน
ครับเออๆ
Twitter ก็มีแชร์คนที่ไปไม่ทันแล้ววินมอเตอร์ไซค์เขารับส่งให้ฟรี
ครับ
แล้วก็ซ้อนมอเตอร์ไซค์แล้วบิดเร็วมาก แล้วคนก็เชียร์แบบเออไปแบบมันเป็นอะไรที่แบบ
อืม
ไม่ ไม่ ไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นในวันเลือกตั้งล่วงหน้า
ใช่ครับผมผมนั่งดูข่าวอยู่ที่บ้านนะครับแล้วก็ดูแล้วผมก็นึกในใจว่า ถ้าเป็นผมผมกลับบ้านแล้ว <laughs> คือผมรู้สึกในใจว่าเฮ้ย คนอะไรว่าตากแดดตั้งสองชั่วโมง
ครับ
สามชั่วโมงเนี่ย เพื่อไปหย่อนบัตร
ครับ
เลือกตั้ง ไม่หย่อนก็ได้นี่นะไม่เป็นไรเอาเสียสิทธิ์นิดหน่อยก็ไม่เป็นไรแล้วทำไมถึงต้องรอขนาดนั้น
อืม อืม
มันมีความอดทนและรอคอยขนาดนี้
ครับ
การเลือกตั้งล่วงหน้าไม่เหมือนกับการเลือกตั้งวันเลือกตั้งจริงใช่ไหมครับมันต้องลงทะเบียนไว้ก่อน
ครับ มามันมีขั้นตอนที่จะก่อนมาถึงวันนี้คุณต้องลงทะเบียน
แล้วไปในพื้นที่อย่างเช่นคุณนึกถึงบางกะปิที่มีคน หกหมื่น กว่าคน
ครับ
แล้วต้องไปรอแบบโหไปนู่นไปนี่ตามที่ถ้าเราลงเลือกเออถ้าเราเลือกตั้งวันธรรมดาเนี่ยวันปกติทั่วไปเนี่ย
ครับ
เราก็ไปไปแค่คูหาซึ่งมีคนจำนวนไม่เยอะแล้วก็เดินเข้าไปชึบไม่ยาก
ครับ อืม
เลือกตั้งล่วงหน้าผมเห็นโอ้ขั้นตอนมันเยอะมากแล้วพื้นที่มันใหญ่มาก
ครับ
คน หกหมื่น คนไปที่เดียวกันเนี่ยโหรถมันติดมากเลยนะครับแล้วก็กว่าจะเดินเข้าไปกว่าจะรอคอยกว่าจะเสร็จเรียบร้อยเนี่ยมันใช้เวลามาก
ครับ
ปรากฏการณ์นี้ครับเป็นปรากฏการณ์ที่นักการเมืองหลายคนหนาว แล้วผมว่า
อืม
ผู้ที่ ครองอำนาจอยู่ก็คิดหนักเหมือนกันเพราะเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่ใช่ปรากฏการณ์ที่ปกตินะครับ
ครับ
คนที่จะไปลงเลือกตั้งรอ สองถึงสาม ชั่วโมงตากแดดแล้วไปลงคะแนนเนี่ย ผมว่าไม่ใช่มาลงคะแนนด้วยความรัก
ครับ
ผมว่าความรักเจอแดดเนี่ยคงละลาย <laughs> มันมีอยู่สิ่งหนึ่งที่น่าจะเกิดคือผมนี่ผมตีความเองนะผมว่ามันต้องเป็นความ
ครับ มีอะไรคงทนกว่าความรักครับพี่ตุ้ม
ความโกรธความแค้น
อืม
มันมีพลังมากกว่าความรัก
ความอยากจะเปลี่ยนแปลง
ใช่ครับพลานุภาพตรงนี้มันสูงมากถ้าเรารักใครมากๆสมมติว่าตีความว่า รักพรรคใดพรรคหนึ่งมากๆแล้วอยากจะไปลงให้คะแนนให้ผมเชื่อว่าเจอแดดแบบนี้รอคอยขนาดนี้มีสิทธิ์จะถอย นี่คือสัญญาณที่น่ากลัวและผมนักการเมืองหลายคนตีความแบบนี้
อืม
อย่าแปลกใจว่าทำไมพอปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นมาปุ๊บ ทุกสัญญาณหลายอย่างเริ่มเห็นว่ามันเริ่ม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 เปลี่ยนไป
ครับ
นะครับเพราะว่าปรากฏการณ์นี้ถ้าเราดูสถิตินะครับตอนแรกผมดูสถิติเนี่ย ผมดูสถิติจากปีนี้มันลงคะแนนจริงคือ แปดสิบเจ็ดจุดสี่
ครับ
นี่โทษจริงครับแปดสิบหกจุดเก้าแปด
แปะ ครับ
พอย้อนกลับไปปีห้าสี่เนี่ยคนมาลงทะเบียนจำนวนที่ใกล้เคียงกับครั้งนี้คือ
ใกล้เคียงกัน
สองล้านหก
สองล้านหก ครับ
แต่มาลงคะแนนเพียงแค่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อปีห้าสี่ปีนี้ แปดสิบหกจุดเก้า เพิ่มขึ้นน่าจะประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
มันเยอะมากเลยนะครับแล้วก็แต่เราย้อนกลับไปตอนดูปีห้าหนึ่ง
อืม
ปีห้าหนึ่งเนี่ยมันเป็นการเลือกตั้งล่วงหน้าที่สถิติสูงสุด นั่นคือ แปดสิบเจ็ดจุดสี่ นะครับ
อืม
ห่างกับครั้งนี้ ศูนย์จุดสี่สอง จริงๆต้องเรียกว่าเท่ากันก็ว่าได้
เท่ากันก็ได้
นะครับ ความเหมือนของการเลือกตั้งปีห้าหนึ่ง กับปีหกสอง คือเป็นการเลือกตั้งหลังการรัฐประหาร
อืม
ปีห้าหนึ่งคือหลังการรัฐประหารปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าสิบ
ครับ
เอ่อ
สิบเก้า กันยา
สิบเก้า กันยานะครับ ในปีหกสองคือการเลือกตั้งหลังการรัฐประหารปีห้าเจ็ด
ครับ
สถิติสูงมาก เมื่อตอนปีห้าหนึ่งเนี่ย พรรคพลังประชาชนก็คือไทยรักไทยพลังประชาชนเพื่อไทยคือนี่เครือข่ายเดียวกันนะครับ
ครับ ครับ
ชนะการเลือกตั้งอย่างถล่มทลาย
ครับ
สองร้อยสามสิบสามเสียงจากห้าร้อย
อืม
นี่ถ้า ถ้าเขาวิเคราะห์แบบนี้ผม อย่าแปลกใจว่าหลายคนกลัว ว่ามันจะเกิดปรากฏการณ์แลนสไลด์กับพรรคเพื่อไทยหรือเปล่า
อืม
เพราะถ้าคนมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเยอะขนาดนี้ รักพลังประชารัฐ จะไปไหม อันนี้คือคำถาม
<chuckles> นี่คำถามใช่ไหมครับ?
ใช่ไหมครับนี่นี่คือคำถามนะครับคือคือมันอยู่ที่การตีความมันอยู่ที่ว่าหรือจริงๆเขาเกลียด
ครับ
เพื่อไทยเยอะแล้วไปลงให้พลังประชารัฐ
อืม อือ
กลัวเพื่อไทยเยอะไปลงประชารัฐหรือเขาจริงๆเขา เกลียดหรือไม่พอใจรัฐบาลพลเอกประยุทธ์หรือพลังประชารัฐก็เลยไปเทให้เพื่อไทยเยอะ
อืม
นะครับถ้าถ้ามองสองขั้วนะครับอาจจะมีประชาธิปัตย์อนาคตใหม่อะไรพวกนี้อยู่ด้วยแต่มันต้องมีความรู้สึกอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันก่อให้เกิดปรากฏการณ์นี้ขึ้นมานี่คือสิ่งที่ผมว่านักการเมืองหลายคนที่เขาเคยผ่านเหตุการณ์เหล่านี้มาเขาเริ่มได้กลิ่นอะไรบางอย่าง
ครับ อืม
หลายคนบอกว่าเนี่ยมันคือเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เกิด พลังประชารีทัศน์ <laughs> คือภาพการหาเสียงที่จังหวัดอุบลราชธานีของพลังประชารัฐ
ใช่ครับ ครับ
ซึ่งที่ผมดูคลิปละเอียดเนี่ยก็เห็นคนจำนวนเยอะพอสมควรแต่ก็อาจจะไม่เต็มจำนวนเก้าอี้ทั้งหมด
เขาเตรียมเก้าอี้ไว้เยอะพอสมควรครับพี่ตุ้ม
ใช่ฮะแล้วก็ภาพที่ถ่ายนั่นคือภาพถ่ายตอนช่วงที่ บนเวทีย้อนกลับมานะครับ
ครับ
อาจจะมีบางเป็นเกิดการเป็นหย่อมๆขึ้นมาก็เลยเกิดความปรารถนาดีที่ไปรีทัชเอาภาพจากมุมด้านนี้ไปแปะด้านนี้ ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่าไอ้ใครเป็นคนจับผิดมันมันดูละเอียดเหลือเกินดู
ผมผม ผมลองให้ช่างภาพผมลอง ลองดูผ่าน ๆ ว่า
รู้ไหม
รู้ไหมปรากฏว่าคนที่เขาเรียนมาด้านเนี้ย
ครับ
เขาเห็นแล้วเขา เขารู้ครับ เขามีความผิดสังเกต
อ๋อ อ๋อผมเข้าใจละ
ครับ เขาก็เลยเริ่มถ่าง ๆ ดู แต่ว่าถ้าช่างภาพที่เขาเรียนมาเรื่องเนี้ย
อืม
เขามองปุ๊บเขาจะรู้ว่า เฮ้ย มัน มันแปลก
มันแปลก
ๆ แบ็กกราวนด์แปลก
อ๋อ อืมเข้าใจละเพราะผมแต่ละวิชาชีพมันไม่เหมือนกัน
ๆ ครับ
วิชาชีพนี้มันเห็นปั๊บมันเหมือนกับเอามือปาดปั๊บจะรู้เลยเหมือนกับมีคนบอกว่า เซียนพระเครื่องเนี่ยมือปาดนิดเดียวก็เริ่มรู้แล้วว่ามันผิดปกติยังไงบ้างเนื้อพระ
อืม
แตกต่างกันยังไงบ้างนะครับอันนี้ก็คงเห็นเหมือนกัน
ครับ ครับ
มันก็เลยเกิดกระแสขึ้นมาจับผิดเรื่องนี้ขึ้นมา
ครับ
ถ้าถ้าเป็นช่วงเวลาปกติผมว่าจำนวนคนมากน้อยนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรแต่ไม่รู้ว่าเรื่องนี้หรือเปล่าที่ทำให้สูญเสียความเชื่อมั่นทำให้เป็นส่วนหนึ่งของการที่มีการการแก้ไขภาพอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ครับ
แต่เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นเหตุการณ์ที่น่าสนใจครับว่า เอ่อทำไมถึงคนถึงมาใช้เลือกสิทธิ์เลือกตั้งเยอะขนาดนี้ซึ่งทำให้เชื่อกันว่าเลือกตั้งจริงวันที่ยี่สิบสี่มีนาคมนี้คนน่าจะมาใช้สิทธิ์เยอะเหมือนกัน
อืม ครับ
นะครับ
เพราะว่าถ้า ถ้าดูสถิติจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่คนมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้า ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย แต่พอเป็นวันใช้สิทธิ์จริงๆเนี่ย
ครับ
ขึ้นไป เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบกว่า
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นไม่รู้มันจะตีได้ขนาดนั้นไหม แต่ว่าของ ของจริงในวันที่ สิบเจ็ด มีนาที่ผ่านมามันเกือบจะ เก้าสิบ มัน แปดสิบเจ็ดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
วันจริงก็คาดว่าน่าจะถล่มทลายเหมือนกัน
เพราะผมเห็นปรากฏการณ์คือคือตอนเลือกตั้งปีห้าหนึ่งเนี่ยฮะมันหลังจากการรัฐประหารเพียงแค่ปีกว่าๆประมาณสองปีแต่ครั้งนี้มันยาวนานมาก
ครับ มันโห มันนานสี่ เกือบห้าปี
คนอาจจะรอคอยแล้วก็เท่าที่ผมได้ได้คุยหรือได้ยินเนี่ยหลายคนเตรียมตัวกลับบ้าน
ครับ
ไปไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเยอะมากนะครับ
อืม
วันนั้นผมว่าร้านค้าต่างๆที่ใช้พนักงาน จากต่างจังหวัดเนี่ยอาจจะต้องมีหลายคนที่กลับต่างจังหวัดเยอะมากนะครับวิธีการเรื่องนี้ง่ายๆครับผมว่าทำวิจัยยังไม่เป็นทางการก็ลองใช้วิธีการพูดคุยครับ
อา ครับ
พูดคุยกับ คนที่เป็นพนักงานเสิร์ฟบ้างเป็นอะไรต่างๆบ้างพวกนี้เราจะเริ่มมองเห็นนะครับว่าเขาเขาตัดสินใจยังไงบ้าง
อืม
และนั่นนะครับน่าจะเป็นตัวแปรตัวแปรหนึ่ง ที่ก่อให้เกิดปฏิกิริยาหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้
ครับ
เราได้ยินข่าวของเรื่องการใช้ อำนาจรัฐเยอะขึ้นนะครับมีอันนี้ก็อาจส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเรื่อง ข่าวเรื่องคลิปเสียงที่ออกมา
ครับ
เรื่องของเอกสารซึ่งต่อหลังก็มีการบอกว่าเป็นเอกสารปลอมนะ
ครับ
จนมาถึงเรื่องของพรรคเพื่อไทยที่ออกแถลงการล่าสุดที่บอกว่ามีการใช้ทหารไปค้น ค้นหัวคะแนนหรือค้นอะไรพวกนี้ต่างๆเนี่ยครับของของสจของที่เป็นของพรรคเพื่อไทยนะครับซึ่งการใช้เป็นการใช้อำนาจรัฐรูปแบบหนึ่งในขณะเดียวกันคุณกรณ์จาติวณิชก็บอกว่าเฮ้ยครั้งนี้เป็นการเลือกตั้งที่ต้องเจอกับอำนาจรัฐและอำนาจเงินเยอะที่สุดตั้งแต่เคยเลือกตั้งมานะครับและถ้าคุณคุยกับทางพรรค
ครับ อืม โอ้
อื่นๆพรรคขนาดกลางผมก็คุยหลายพรรคก็บอกว่าครั้งนี้เยอะจริงๆเยอะจริงๆเยอะจริงๆ
อืม
ซึ่งเราไม่รู้ว่าปฏิกิริยาเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นแรงมากขนาดไหนเพราะอาจผลที่เกิดขึ้นจากการเลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ยมันอาจทำให้หลายคนกลัวมากขึ้นก็ได้
ครับ
นั่นนำไปสู่ปฏิกิริยาบางอย่างที่ผมสังเกตเห็นนะผมสังเกตเห็นพรรคภูมิใจไทย
อืม
เริ่ม footwork มากขึ้น
ยังไงครับพี่ตุ้ม
จากเดิมที่ภาพพรรคภูมิใจไทยเหมือนกับแนบชิดกับทางพลังประชารัฐ คุณอนุทิน คุณ คุณศักดิ์สยาม
ครับ
ให้สัมภาษณ์ สองสาม หนหรือไปออกเวทีอะไรต่างๆเนี่ยเริ่ม footwork ชัดเจนแล้ว ว่าจะต้องอยู่ในฝั่งสองร้อยห้าสิบเอ็ดเสียง
ครับ
คือคนที่เข้ามาต้องเป็นเสียงส่วนใหญ่ พูดชัดถึงขนาดว่าพรรคที่ได้อันดับหนึ่งต้องได้สิทธิ์เป็นประธานสภาและได้สิทธิ์ในการจัดตั้งรัฐบาลก่อน
โอ้โฮ ชัดกว่าคุณอภิสิทธิ์อีกนะครับ
ใช่ คือคือเนี่ยครับภาพที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ผมว่าเนี่ยมันมันเวลาเวลาที่กระแสอะไรแรงๆมาเนี่ยปฏิกิริยาที่ตอบโต้เนี่ยมันจะเปลี่ยนไปอย่างพรรคภูมิใจไทยเนี่ย footwork
ครับ
ในขณะมุมหนึ่งคุณสุเทพเทือกสุบรรณ คุณสุเทพเนี่ยครับ เล่นคุณอภิสิทธิ์แรงขึ้นเรื่อยๆ
โอ้โฮ
เพราะมันเหมือนกับจริงๆแล้วมันการประกาศตัวของคุณอภิสิทธิ์ที่ไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์
ครับ
นะครับทำให้แผนเดิมที่วางไว้มีปัญหา
อืม
ตอนนี้เขาตีคุณอภิสิทธิ์แรงมากนะครับตีตลอดเวลาแต่พยายามละเว้นพรรคประชาธิปัตย์ไว้
ครับ เหมือนตอน ตอนแรกกระทบชิ่งไปหาพรรคประชาธิปัตย์ แล้วคุณชวนออกมา
ใช่ครับ
ออกมาตำหนิติเตียน
ผม
ถึงกับออกมาขอโทษเลยทีเดียว
ใช่ครับเป็นครั้งเอ่อเอ่อบนเวทีที่ล่าสุดที่พูดที่ที่กรุงเทพเนี่ยครับก็มีการบอกแล้วว่าคือคือก็พูดถึงคุณชวนแบบเหมือนกับว่าโดนโดนกรีดเป็นริ้วๆอะไรเงี้ยเลือดออกเลยอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ขอโทษเรื่องประชาธิปัตย์
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ใส่คุณอภิสิทธิ์เหมือนเดิม
ครับ
คือถ้าคะแนนเสียงนะครับคะแนนเสียงของการเลือกตั้งครั้งนี้เดิมเนี่ยสมัยก่อนทุกครั้งการเลือกตั้งนะมันจะมีอยู่สองกลุ่มกลุ่มหนึ่งคือเพื่อไทยกลุ่มที่สองคือประชาธิปัตย์ แต่ครั้งนี้มันมีตัวอื่นๆเข้ามามามาแซมมากขึ้น
อืม
แต่กลุ่มก็จะเป็นกลุ่มเดิมกลุ่มที่เลือกประชาธิปัตย์จะโดนแย่งจากพลังประชารัฐ
อืม
นะฮะมันเป็นฐานกลุ่มเดียวกัน
ครับ
ในในขณะที่เพื่อไทยจะโดนแย่งจากอนาคตใหม่
อ้อ
นะฮะ ภาพที่เกิดขึ้นก็คือว่าพอคุณสุเทพตีประชาธิปัตย์ หลายคนเชื่อว่ามีโอกาสที่นึกถึงภาพของคนที่เป็นกปปส
ครับ
ที่เคยอยู่ในม็อบมาโดยตลอดฟังคุณสุเทพมาเรื่อยๆถ้าเคยเลือกประชาธิปัตย์
ครับ
ผมเชื่อว่าน่าจะมีส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับที่เจอที่คุณสุเทพโจมตีคุณอภิสิทธิ์เนี่ยครับทำให้เขาเปลี่ยนใจได้
อืม
ผมไม่รู้ว่ามันจะมีผลทำให้คะแนนประชาธิปัตย์โดยเฉพาะในกรุงเทพลดน้อยลงหรือเปล่านะครับ ส่วนเพื่อไทยกับอนาคตใหม่แม้จะเป็นกลุ่มเดียวกันนะครับ
ครับ
ผมว่าตอนนี้เพื่อไทยก็เริ่มเสียวๆแล้วว่าอนาคตใหม่เนี่ยเริ่มมาเจาะบางฐานของของเพื่อไทยเหมือนกันนะครับล่าสุดที่ออกแถลงการณ์ออกมาหนึ่งไม่เป็นเป็นเป็นคลิปออกมาอันหนึ่งที่บอกว่าให้เลือกตั้งครั้งนี้ถ้าจะชนะให้ได้ต้องเลือกทางยุทธศาสตร์
ครับ อืม
คือต้องเลือกพรรคเพื่อไทยเท่านั้นที่จะชนะแบบเด็ดขาดคือให้รู้ว่าเขาเป็นพรรคใหญ่นะ
ครับ ครับ
ถ้าเลือกยุทธศาสตร์ต้องเลือกทางนี้นะครับ เดิมเนี่ยมันมีสองกลุ่มคือกลุ่มประชาธิปัตย์เพื่อไทยที่ผมบอกแล้วนะครับโดนพรรคเพื่อเอ่อทางเพื่อไทยก็โดนอนาคตใหม่แย่ง
ครับประชาธิปัตย์ก็จะมีพลังประชารัฐ
ส่วนประชาธิปัตย์ก็โดนพลังประชารัฐ
ครับ
แต่คราวนี้มันมีกลุ่มใหม่คือกลุ่มกลุ่มที่ลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง
อืม
ครั้งแรก
First Vote
ใช่ครับกลุ่มนี้ครับหลายคนก็มองว่าเนี่ยคืออนาคตใหม่ที่มาเจาะฐานเสียงอยู่แล้วก็แรงขึ้นเรื่อยๆด้วย
อืม กลุ่มนี้มีเขาคาดการณ์ว่าตัวเลข เจ็ด ล้านกว่า เกือบแปดล้านคนเลยนะครับ
ใช่ครับ เป็นตัวแปรสำคัญเลยนะครับที่หลายคนคิดว่าไม่เป็นตัวแปรเป็นตัวแปรสำคัญเลย
ครับ
มีคนเคยบอกผมบอกว่าใครที่เคยที่ ให้สนับสนุนให้เลื่อนเลือกตั้งจากยี่สิบสี่กุมภาเป็นยี่สิบสี่มีนา คนนั้นน่ะควรโดนลงโทษ
ทำไมครับ
เพราะว่าคุณนึกถึงนะครับถ้าเลือกตั้งยี่สิบสี่กุมภา
ครับ
อนาคตใหม่ยังไม่เท่าไหร่เลย
อืม ตอนนั้นยังเป็นอนาคตใหม่อยู่เลย เขาโดนแซวอย่างนั้น <chuckles> มีการเผาป้าย มีอะไร ยังทะเลาะกันในพรรคยังวุ่นวายอยู่
ใช่ครับแล้วก็ยังกระแสยังไม่เกิดเท่าไหร่แต่เพียงแค่หนึ่งเดือนหลังจากยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ยี่สิบสี่มีนาคมคนละเรื่องนะครับ
ครับ อือฮึ
มันพุ่งขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ฉะนั้นถ้า พรรคอนาคตใหม่เนี่ยผมใช้คำว่าเป็นสิ่งแปลกปลอมของของ ของการเลือกตั้งครั้งนี้
อืม
คือคนที่ครองอำนาจหรือคนที่ร่างรัฐธรรมนูญไม่เคยคิดว่าจะมีพรรคอนาคตใหม่เกิดขึ้น
ครับ
นะครับพอพรรคอนาคตใหม่เกิดขึ้นเนี่ยขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันกลายเป็นสิ่งแปลกปลอมที่คุณคาดการไม่คาดการไม่ได้ว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นแล้ววันนี้ก็เห็นว่าการเติบโตของอนาคตใหม่เกิดขึ้นจนกลายเป็นกลายเป็นเอ่อ กลายเป็น
เรียกว่าอะไรกระแส
กระแสขึ้นมาที่ที่พรรคอื่นเริ่มจับตามองนะครับเพราะเวลาหนึ่งเดือนที่คุณเลื่อนการเลือกตั้งออกไปนี่แหละ
ที่แรงมาก ครับ อืม
ถ้าไม่นั้นอนาคตใหม่ยังไม่เท่าไหร่เลยนะครับสมมติว่าตอนนี้ร้อยเนี่ยถ้าตอนวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ผมว่าเขาอาจจะอยู่มาสักแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับไอ้ไอ้นี่คือความผิดพลาดในเชิงยุทธวิธีซึ่งเขาคาดไม่ถึงนะ
อืม จริงๆอนาคตใหม่เขาก็คาดไม่ถึงในบางเรื่อง เช่น เขาคาดไม่ถึงว่าอยู่ดีๆจะมีเด็กธรรมศาสตร์มาเรียกว่าเป็น <chuckles> คุณพ่อของน้องฟ้าอย่างเงี้ยนะ คุณธนาธรก็ยังงงๆ
ครับ
กลายเป็นตอนนี้มันเป็น มันเป็นจุดร่วมกันของคนที่สนับสนุน
ครับ
คุณธนาธรและพรรคอนาคตใหม่
ครับ
ให้มี ถ้าเป็นภาษาโซเชียลคือมีแฮชแท็กร่วมกัน
อ่า
อ่า ในการที่
ผม
ครับ
ผมใช้คำว่ามันเหมือนเป็น keyword ที่ทำให้ เอ่อคนรุ่นใหม่ทั้งหลายเกี่ยวได้ครับมันมี
ครับ
keyword คำหนึ่งที่เชื่อมเชื่อมประสานต่อ
อืม
ถ้าอนาคตใหม่ได้ได้สสเยอะมากๆนะครับ
ครับ
น้องคนที่เชียร์และพูดคำว่าฟ้ารักพ่อคนนั้น
ครับ
อนาคตใหม่ควรพาไปเลี้ยง
<laughs>
<laughs> เขาเป็นวีรสตรีที่ของพรรคทันทีนะครับเพราะสร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาซึ่งธนาธรก็งงว่ามันคืออะไรนะครับ
ของพรรค ครับ <chuckles> งงเหมือนกันใช่ครับ
ครับ
พี่ตุ้มครับ แล้วก็เป็นนักข่าวการเมืองมาเนี่ย ช่วงของการทำข่าวเลือกตั้งผมถูกสอนว่า ช่วงโค้งสุดท้ายเนี่ย เจ็ดวันสุดท้าย ห้าวันสุดท้าย สามวันสุดท้าย เป็นช่วงที่จะต้องจับตา ทำไมมันจะต้องมาจับตาอะไรกันโค้งสุดท้ายก่อนวันเลือกตั้งครับ
ครับ โค้งสุดท้ายเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะว่า ถ้าถ้าเรา ยิงหมัดใส่คู่ต่อสู้หมัดไหนก็ตามที คู่ต่อสู้จะแก้ตัวไม่ค่อยทัน
อืม
พอยิงเปี้ยงปั๊บเนี่ยแก้ตัวไม่ทันเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยสื่อมันมีข้อจำกัด
ครับ
กว่าจะแก้ตัวได้เนี่ยโอ้โหใช้เวลาหลายวันเลยนะครับแต่วันนี้ไม่ใช่
อืม
วันนี้นี่มันแบบพอเกิดขึ้นมาปั๊บมันสามารถแก้ได้ในเวลาไม่นานแต่ทุกคนก็คิดไว้อันสุดท้ายไว้เป็นหมัดเด็ดที่ที่เหมือนกับคนกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะเลือกอะไรดีแล้วมีหมัดอันหนึ่งปึ้งขึ้นมาแล้วเนี่ยจะทำให้เขาตัดสินใจอย่างอย่างรวดเร็วได้ว่าอ๋อเลือกพรรคนี้ดีกว่านะครับ
ครับ อืม
ซึ่งโค้งสุดท้ายเราก็เห็นแคมเปญหลายอันที่เขาเตรียมไว้
ครับ
เวลาตามวางแผนคงยังมีวางเป็นช่วงๆ
อืม
โค้งสุดท้ายอย่างเช่นที่ผมเห็นเด่นมากก็คือของของเพื่อไทย คือเรื่องของหวยบำ
หวยบำเหน็จ
หวยบำเหน็จอันนี้ดีมากนะครับสำหรับผมมันเป็นครีเอทีฟระดับสามสิบบาทรักษาทุกโรคไอ้การเพิ่มวงเงินให้คนชราให้เด็กอะไรต่างๆอันนี้หรือประกันราคากับสินค้าเกษตรกรเอ่อเกษตรกรรมทั้งหลายเนี่ยมันก็ไม่เท่าไหร่แต่นี่เป็นการครีเอทีฟคือพลิกมุมคิด
ครับ ครับ
นะครับก็คือหวยที่เคยเป็นเงินที่ซื้อที่ชาวบ้านใช้ชาวบ้านเล่นอยู่เป็นเป็นประจำเป็นเป็นสินค้าความหวังนะครับ
เป็นประจำ ครับ
คือหวังทุกคนซื้อทุกคนหวังว่า
จะถูกรางวัลครับ
จะถูกหมดไม่มีใครซื้อบอกคิดว่าตัวเองจะผิด
พอซื้อผิดปุ๊บก็จะมา อืม นิดเดียว
ไม่น่าเลย
<chuckles>
น่าจะกลับเลขซะหน่อยอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ
ใช่ <chuckles>
ก็คือเป็นสินค้าความหวังนะครับไอ้สินค้าตัวนี้ครับดามติเราซื้อเสร็จแล้วเงินก็เงินก็ทิ้งน้ำไปเงินก็เข้ารัฐแล้วรัฐก็ไปใช้อะไรของสลาก
ครับ อา ครับ รัฐก็ไปกระจายออกไป
ครับแต่คราวนี้เขาปรับนิดเดียวก็คือว่าซื้อแต่เงินนี้จะเป็นเงินสะสมจริงๆมันคือคล้ายๆสลากออมสิน
ครับ
นะครับซื้อแล้วก็สะสมไว้นะครับแล้วก็สะสมไว้แล้วพออายุหกสิบก็ได้เงินก้อนนี้กลับมาเป็นบำเหน็จของตัวเอง
<unintelligible> อืม ครับ
ในมุมหนึ่งมันคือการแปลเรื่องนี้จากเอ่อจากที่คุณที่คุณซื้อแล้วทิ้งเนี่ยมันกลายเป็นสิ่งที่เราสะสมได้
ครับ
มันพลิกมุมเลยนะครับแล้วมันแก้ปัญหาในเรื่องของของเรื่องคนชราที่เราพูดว่าเอ้ยเอาเงินจากไหน
ครับ
ถ้าคุณแบบนี้คุณสะสมไปเรื่อยๆเนี่ยพอถึงอายุหกสิบคุณได้เงินก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งที่มามาใช้ชีวิตในช่วงช่วงหลังหกสิบได้เป็นการพลิกมุมที่ที่น่าสนใจมากและครีเอทีฟเขาคือเขาละเอียดอ่อนถึงแม้ว่าวันที่ออกแคมเปญ
อืม ครับ คือ
คือวันหวยออก
<chuckles> อกหักเสร็จแล้วโอ้โฮ
คือ เออ
มาเจอแคมเพนแบบนี้
คุณนึกถึงที่พอปุ๊บมาดูแล้วอ้าวผิดนี่หว่า
อา
พอผิดเสร็จปั๊บคุณกำลังกำลังอกหักอยู่ปั๊บแคมเปญนี้ออกมาบอกว่าเฮ้ยต่อไปซื้อนะมันสะสมได้นะเงินจะไม่สูญหายแล้วหกสิบจะได้
ครับ อืม ครับ
มันเล่นกับอารมณ์ความรู้สึกอันเนี้ยผมว่านี่เป็นศิลปะที่ละเมียดละไมมากนะครับ
คนในชุมชนผมก็ตื่นตัวกับ อ แคมเพนนี้พอสมควรนะ สมัยก่อนเขาบอกว่าเวลาจะตรวจหวยเนี่ยมันมีอะไรให้ลุ้น
ครับ
คือหวยมัน หก ตัว ใช่ไหมครับ
ครับ
ไล่ตามเรียงเบอร์มันก็ยังได้ลุ้นบ้างกว่าจะจบเดี๋ยวนี้กรอกใส่อินเทอร์เน็ตครับพี่ตุ้ม
อืม เออเนี่ยผมผม
ขึ้นมาเลย คุณไม่ถูกรางวัล <chuckles>
ไม่คือเนี่ยใครก็ตามที่ทำอันเนี้ยผมผมมีไอเดียนิดหนึ่ง
ครับ
<laughs> ผมคือคุณเวลาคุณซื้อลอตเตอรี่หกตัวเนี่ยคุณตรวจในในอินเทอร์เน็ตคุณกดไปหกตัวพอคุณกดปั๊บปุ๊บมันบอกคุณไม่ถูกรางวัลเลย
ครับ ครับ
มันไม่ให้เราคิดเลย
อืม
คือผมอยากให้มันหมุนสักสี่ห้ารอบหมุนวิ่งวิ่งวิ่งให้มันเราเราลุ้นนิดหนึ่งมันอารมณ์ลุ้นนี่อารมณ์สำคัญนะครับปุ๊บแล้วไม่ถูกโอเคได้ลุ้น
อืม ครับๆ อืม ครับ
แต่นี่มันกดปุ๊บมันบอกเลยว่าเราไม่ถูกไง
ใจสลายเลย
<laughs> ใจสลายทันทีนะครับอันนี้คืออันหนึ่งของของพรรคเพื่อไทย
ครับ
กับอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของของพรรคพลังประชารัฐที่พูดเรื่องค่าแรงนะครับซึ่งสี่ร้อยยี่สิบห้าอะไรต่างๆเนี่ยมาแต่เพียงว่าเขาอาจจะไม่ได้เตรียมกับพลเอกประยุทธ์
อืม ครับ ซึ่งคุณ
มันทำให้เห็น <laughs> คือผมทำให้เห็นช่องว่างอันหนึ่งว่าพลังประชารัฐกับพลเอกประยุทธ์เนี่ย ไม่ได้แตะสัมผัสกันเท่าไหร่
อืม
มันไม่ได้เป็นการเป็นเนื้อเดียวกันเท่าไหร่วิธีคิดของพลเอกประยุทธ์กับวิธีคิดนโยบายของพลังประชารัฐเนี่ยมันคนละเรื่องกัน พอเขาพูดอันนี้ปั๊บวันรุ่งขึ้นพลเอกประยุทธ์ก็ออกเรื่องนี้มาทันทีเพราะคงต้องการรักษาภาพตัวเองเหมือนกัน
ครับ
เพราะเขาโดนล้อเลียนอยู่เหมือนกันว่าแต่ก่อนเนี่ยบอกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อยู่ดีพอเลือกตั้งปั๊บได้เลยนะครับ
อืม ครับ
ก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทำเห็นรูโหว่อะไรบางอย่าง
เห็นแกปของระหว่างพล
พลเอก
พลเอกประยุทธ์ ซึ่งเป็นแคนดิเดตของพรรคพลังประชารัฐ
ครับใช่ครับ
บางทีคนลืมไปแล้ว
ใช่ <laughs> นะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือแต่พอแต่หลังจากเรื่องนี้ปั๊บเนี่ยผมเห็นอันนึงที่เขาใช้ใช้วิธีการที่เนื่องจากเขาเป็นรัฐบาลอยู่
ครับ
ฉะนั้นเขามีสิทธิ์ที่จะอนุมัติอะไรก็ได้
ครับ
นะครับมติครม.ที่ผ่านมานี่เห็นชัดในช่วงประมาณช่วง สองสาม วันเนี่ย
ครับ
มันมีเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของเรื่องของประมงนะครับ
ครับ
ที่เป็นปัญหา
อืม
ตามติรัฐบาลถือว่าเป็นรางวัลเออถือเป็นถือผลงาน
ผลงานชิ้นโบแดงเขาเลยนะครับ ตอนที่แก้ปัญหาได้เขาโชว์สื่อมวลชนแถลงข่าวใหญ่โตพอสมควร
ใช่ครับ ใช่ แต่พอถึงเวลาเลือกตั้ง
ครับ
ปรากฏว่าเขาเริ่มเห็นแล้วนะครับว่าไอ้สิ่งที่เขาทำไปเนี่ยมีส่งผลกระทบต่อชาวประมงเยอะมาก
อืม
ฐานเสียงตรงนี้เนี่ยเป็นกลายเป็นจุดอ่อนที่ทุกพรรคเนี่ยไปหาเสียงเลยนะครับเอ่อพอวันมติครม.ครั้งก่อนก็คือแก้เรื่องนี้
ครับ
ให้เรือประมงที่มีปัญหาเนี่ยสามารถออกไปได้นะครับ
ครับ
กับเรื่องที่สองก็คือเรื่องของการที่อนุมัติเรื่องกองทุนเกี่ยวกับเรื่องบัตรบัตรคนจนแล้วก็สวัสดิการหลายๆเรื่องเลยนะครับ
ครับ ครับ สามหมื่นเจ็ดพัน
บัตรคน
ล้าน
ใช่ใช้เงินก้อนใหญ่เลยนะครับอนุมัติอย่างน้อยสุดไอ้บัตรคนจนเนี่ยเงินไปเนี่ยถึงเดือนกันยาแน่นอนนะครับเงินเข้าบัตรแน่นอน
ครับ ครับ ครับ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือทางที่กระทรวงการคลังเนี่ยให้อนุมัติเงินก้อนให้กับอสมนะฮะ
ครับ
ซึ่งมีจำนวนเกือบมันเป็นล้านคนในประเทศนี้นะครับในเมืองประเทศไทยเนี่ยให้เงินก้อนก้อนที่เขาอนุมัติมาเนี่ยให้เข้ากระเป๋าวันที่ยี่สิบสองมีนา
อืม อ๋อ เราเลือกตั้งวันที่
ยี่สิบสี่
<chuckles>
นะครับมันก็อ่ะเราก็มองกันออกในเชิงการเมืองว่ามันคืออะไรบ้างอันนี้ก็เป็นวิธีการอันหนึ่งนะครับที่ใช้
เออ ซึ่งการประชุมครม.เนี่ย
เอ๊ะ
เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์ ปกติท่านไปต่างจังหวัดเนี่ย เขาจะเลื่อนเป็นวันพุธวันพฤหัส แต่ช่วงนี้ตารางงานท่านถี่ฮะ
ครับ อืม
เมื่อเมื่อเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาประชุมครม.บ่ายสามครับพี่ตุ้ม
ยิบมาก
<chuckles> กลับมาจากต่างจังหวัดยังมานัดประชุมครม.นักข่าวรอเต็มทำเนียบเลยฮะ
ครับ
แล้วก็นำมาสู่มติครม.อย่างที่พี่ตุ้มได้เล่าไปเมื่อกี้
ครับทั้งหมดนี้ก็คือช่วงโค้งสุดท้ายนะครับแล้วก็ผมว่าผมว่าเราจะได้เห็นช่วงเวลาอีก สองสาม วันซึ่งคงพลิกเกมอะไรมากไม่ได้เพราะผมเชื่ออันหนึ่งว่าประชาชนตัดสินใจแล้วนะครับแต่ก็
อืม
อันที่สองก็คือว่าผมว่าจริงๆกระแสของของวันเลือกตั้งล่วงหน้ามันน่าจะบ่งบอกอะไรบางสิ่งบางอย่าง มันก็มีอยู่สองอย่างนะคือว่าถ้าเราอยู่ในอำนาจอยู่เนี่ยวิธีคิดมันก็มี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 ไม่กี่แบบ
ครับ
แบบที่หนึ่งก็คือว่า ยอมรับความจริง
อืม
ว่าผลที่เกิดขึ้นมันเป็นยังไง
ครับ
นะครับอันที่สองก็คือว่าสู้เพื่อจะรักษาอำนาจนี้ไว้ได้
ครับ
ผมจำได้ว่าคำขององซานซูจีเคยพูดไปครั้งหนึ่งว่าส่วนใหญ่การคอร์รัปชันหรือการทุจริตเนี่ยจะเกิดขึ้นจากช่วงเวลาของการรักษาอำนาจ
อืม
คือความพยายามที่จะรักษาอำนาจให้อยู่กับเราต่อไป
ครับ
นะครับถ้าความรู้สึกนี้เกิดขึ้นเนี่ยผมกลัวว่าเรื่องต่างๆที่พูดมาทั้งหมดเรื่องการใช้อำนาจรัฐเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยมันจะแรงขึ้นเรื่อยๆ แล้วที่คนตอนนี้คนเริ่มจับตามองกกต.ตั้งแต่การเลือกตั้งล่วงหน้า
ครับ
มีการพูดถึงเรื่องของการโกงการเลือกตั้ง
ครับ
มีการพูดถึงเรื่องการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อย
อืม
ซึ่งเป็นการเลือกตั้งที่ที่ถือว่าเป็นการ
สมัยจอมพลป.ไกลมาก
ใช่ฮะ ซึ่งเป็นการโกงครั้งใหญ่
ครั้งประวัติศาสตร์ครับ
ซึ่งไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะครับว่าจะเกิดขึ้นไหมแต่ถ้าที่ผมเชื่ออันนี้ก็คือว่า
ครับ
ถ้ามันเกิดกระแสขึ้นจริงเนี่ยคือหมายถึงว่ากระแสมันแบบถล่มทลายหรืออะไรเกิดขึ้นจริงเนี่ยถ้ายอมรับความพ่ายแพ้
ครับ
คุณจะสูญเสียแค่อำนาจ แต่ถ้าคุณโกงเมื่อไหร่เนี่ยกระแสมันจะแรงมากเนี่ยบางทีคุณอาจจะเป็นทรราชได้ นี่คือสิ่งที่น่าจับตามองว่าเขาจะเลือกเส้นทางไหน
ครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
The Standard Podcast เปิดหู เปิดตา เปิดใจ เปิดโลก